ดิฉันลงพื้นที่ได้รับคำถามมากมายจากพี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ว่าจะได้รับการช่วยเหลือเมื่อไหร่ ดิฉันจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าทางรัฐบาลมีนโยบายและแนวทางปฏิบัติในเรื่องของการฟื้นฟูแก้ไขปัญหาหลังน้ำลดอย่างไร รวมถึงเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับเงินช่วยเหลือเมื่อไหร่อย่างไรค่ะ
ในส่วนของการช่วยเหลือนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ทำงานร่วมกับทางสปช.อยู่ในขณะนี้เราได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยไปแล้วมากกว่า สี่สิบห้า จังหวัดนะคะคิดเป็นเกษตรกรจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า รายอยู่ในวงเงิน สี่ร้อย กว่าล้านบาทแล้วนะคะที่ทาง ทางการได้จัดสรรลงไปแล้วก็อย่างที่ดิฉันได้เรียนไปว่ายังอยู่ในส่วนของระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลังนะคะเพิ่มเติมอยู่ที่เกษตรกรจำนวน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายก็คิดเป็นวงเงิน สี่ร้อย กว่าล้านบาทเช่นเดียวกันก็คิดว่าเมื่อทางกระทรวงการคลังได้ทำการพิจารณาดำเนินการ ตามขั้นตอนนะคะว่าเกษตรกรผู้นั้นได้มีการปรับบัญชีให้ตรงตามกับทางที่ทางการนั้นได้เคยแจ้งไว้แล้วหรือไม่เพราะว่าถ้าหากที่ดิฉันจำได้เมื่อช่วง ปลายปีที่แล้วนะคะประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะเราเราเองนั้นก็ได้มีการชี้แจงแล้วว่าทางเกษตรกรนั้นจะต้องมีการปรับบัญชีสัตว์เลี้ยงบัญชีพืชพันธุ์หรือว่าประเภท เกษตรกรรมที่ตัวเองนั้นทำงานอยู่นะคะให้ถูกต้องด้วยทางเจ้าหน้าที่รัฐจึงสามารถที่จะดำเนินการขั้นตอนต่อๆไปได้ถ้าหากว่า ทางเกษตรกรเองเนี่ยค่ะได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วดิฉันคาดการณ์ว่าการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ชดเชยเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในด้านเกษตรที่ผ่านมาเนี่ยจะสามารถได้รับเงินชดเชยจากทางรัฐบาลไม่ไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ก็จะครบสิ้นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ